กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่องข้อคิดจากหมาขี้เรื้อน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้ว ซึ่งผมจำได้ดีไม่เคยลืม เรื่องมีอยู่ว่า พี่โอม แกเป็นคนใจร้ายใจดำ ไม่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ แกชอบทรมานสัตว์ไม่กลัวบาป แต่ที่หนักที่สุดก็คงจะเป็นเนื้อหมา พี่โอมแกกินแหลกครับ แม่แกก็เตือนเสมอว่ามันบาปนะลูก แต่พี่โอมแกก็ไม่เคยสนใจคำเตือนของแม่เลยสักครั้ง แต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับ ที่ทำให้แกเปลี่ยนไป ครั้งนั้นมีแม่หมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง มันชอบวิ่งไปหาของกินแถวๆบ้านของแกบ่อยๆ เพราะบ้านของแกติดกับตลาดสด ผมเคยถามพี่โอมว่า ที่กินเนื้อหมาอยู่บ่อยๆ ทำไมแกไม่กินเนื้อหมาขี้เรื้อน พี่โอมแกตอบว่า กินไม่ลงว่ะ เห็นแล้วจะอ้วก อยู่มาวันหนึ่ง เนื้อแห้งที่แกตากไว้หน้าบ้านมันได้หายไป พอแกมองไป แกก็เห็นหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง วิ่งคาบเนื้อตากแห้งของแกอยู่ ด้วยความแค้นใจและการฆ่าอยู่ในสันดานของพี่โอม แกจึงคว้าไม้ที่ใช้ตีหมาได้ วิ่งตามหมาตัวนั้นไปอย่างรวดเร็ว พอแกตามทัน แกก็ใช้ไม้ทุบไปทีเดียวที่หัวหมาตัวนั้น หมาตัวนั้นมันก็ล้มลงและชักทันที พี่โอมแกเคยบอกผมว่า ถ้าตีตรงจุด แค่ไม้เล็กๆธรรมดา ก็ตายได้ นี่คือคำตอบของคนตีหมาจนชำนาญแล้ว พี่โอมแกทิ้งซากหมากองไว้ตรงนั้น โดยไม่เหลียวหลังไปดูอีกเลย เพราะตีมาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ยังไงหมาขี้เรื้อนตัวนั้นก็ไม่มีทางฟื้น แกจึงเดินกลับไปที่บ้าน เพื่อเตรียมอุปกรณ์ในการแล่เนื้อ พร้อมกับสั่งผมไว้ว่า เฝ้าซากหมาขี้เรื้อนนี้เอาไว้ แต่ผมก็มัวก้มหน้าเล่นโทรศัพท์รอจนลืมดู พอพี่โอมแกมาถึง แกก็โวยวายกับผมว่า เฮ้ย ซากหมาหายไปไหนแล้ววะ พร้อมกับวิ่งตามรอยเลือดของหมาขี้เรื้อนตัวนั้นไป แกบ่นว่าทำไมหมาตัวนั้นมันยังไม่ตายวะ สักพัก แกก็ได้ยินเสียงหมาเห่า แกก็ตามเสียงนั้นไปทันที พอไปถึงภาพที่เห็นก็คือ หมาขี้เรื้อนตัวนั้นกำลังจะตาย มันมีลูกที่ต้องเลี้ยงหกตัวครับ วัยกำลังกินนมอยู่เลย บางตัวก็วิ่งไปคาบเนื้อที่แม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้นคาบไปฝาก ซึ่งผมเห็นมากับตา แม่หมาขี้เรื้อนตัวนี้ มันตายแล้วฟื้นก็คงไม่ใช่ แต่ที่มันยังไม่ยอมตาย ก็คงเป็นเพราะจิตใจอันเข้มแข็งของมัน ที่มันยังเป็นห่วงลูกๆ ที่ต้องกลับไปให้ได้ เพื่อที่จะให้ลูกๆของมันได้กินนมเป็นครั้งสุดท้าย การตีของพี่โอมนั้น ด้วยความรุนแรง มันได้กระทบกระเทือนทำให้กะโหลกแตก เลือดสาดเป็นลิ่มๆ แต่มันก็ยังลากตัวของมันเอง กระเสือกกระสนล้มลุกคลุกคลาน เพื่อที่จะได้กลับมาหาลูกๆของมัน และสิ่งที่ผมกับพี่โอมเห็นก็คือ การกระทำที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ ที่รักลูกมากเป็นที่สุด โดยไม่ห่วงว่าตัวเองจะตาย นี่คือจิตใจอันยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ ที่ไม่ว่าแม้แต่สัตว์หรือคน ก็มีจิตใจเช่นนี้เหมือนกัน แม้มันจะตาย ก็ขอให้ได้เจอลูกๆ ได้เห็นลูกๆเป็นครั้งสุดท้าย แม่หมาพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นั่นคือน้ำตาของแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น สายตาของมันดูเศร้ามาก มันมองผมกับพี่โอมเหมือนกำลังจะขอร้อง เพื่อขอให้มันได้มีโอกาสให้นมลูกๆของมันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะตาย พี่โอมไม้หล่นลงพื้นทันที เดินเข้าไปดูแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น ซึ่งในยามนั้นสิ่งที่แกเห็นไม่ใช่หมาขี้เรื้อน แต่แกเห็นจิตใจของความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งทนเจ็บปางตายเพื่อที่จะได้กลับมาหาลูกๆให้ได้ ไม่พูดอะไร ทุกอย่างจุกอยู่ที่ลำคอ สายตาของพี่โอมที่แข็งกร้าว กลับอ่อนโยนลงไปในทันที พร้อมกับมีลูกหมาตัวหนึ่งวิ่งไปหาแก กระดิกหางให้ แกก็อุ้มลูกหมาขึ้น พร้อมมองไปที่สายตาของแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น อย่างสำนึกผิด และแกก็พูดว่า ขอโทษนะ พูดได้แค่นี้ แม่หมาขี้เรื้อนก็สิ้นใจอย่างตาหลับ ผมกับพี่โอมช่วยกันฝังแม่หมาตัวนั้น พร้อมๆกับจิตสำนึกที่เกิดใหม่ของพี่โอมที่เปลี่ยนไป ราวกับเป็นคนละคน แกรับเลี้ยงลูกหมานั้นไว้ทั้งหกตัว และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แกก็เป็นคนจิตใจดี ไม่ยิงนกยิงหมายิงแมวอีกเลย แกบอกกับผมว่ามันอาจจะมีลูกๆรออยู่ก็ได้ เขามีชีวิตเหมือนที่คุณมี เขามีหัวใจเหมือนที่คุณมี เขามีความรักเหมือนที่คุณมี มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่า หากคุณได้ลองเลี้ยงสุนัขสักตัวด้วยความรัก แล้วคุณจะรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไร
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ